สวัสดีครับ แล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ ผมขอแนะนำตัวก่อน ตัวผมเนี่ยชื่อบ่วงนะครับ ก็วันนี้จะกลับมาพูดถึงเรื่องของเกม Path of Exile นั่นเองนะฮะ ไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะครับสำหรับแฟนๆชาว Path of Exile นะครับผมก็วันนี้เนี่ยฤกษ์งามยามดีฮะ มีโอกาสได้มาทำคลิปนะครับผมก็อ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เราจะมาเข้าสู่เนื้อหาอันเข้มข้นของเรานะครับ เลยดีกว่า วันนี้เนี่ยสิ่งที่จะพูดถึงนะครับก็คือเรื่องของ evasion rating นั่นเองนะครับ หรือว่าแปลเป็นไทยก็คือค่าการหลบหลีกนั่นเองนะฮะ หลายๆคนสงสัยครับว่า evasion rating ของเราเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่นะครับ เราสามารถเช็คได้โดยการเริ่มต้นด้วยกดปุ่ม C ฮะ มันจะเปิดหน้าต่าง character ขึ้นมาครับ แล้วเราเลือกไปที่ defense ครับ มันจะมีค่าต่างๆนะครับ เกี่ยวกับการป้องกันของตัวละครของเรานะครับ รวมอยู่นะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือค่า evasion rating นั่นเองนะครับ คนที่ไม่รู้ ว่าคำคำนี้แปลว่าอะไรนะครับ คนที่ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษ เจอคำคำนี้นะครับ ก็ลองเปิดดิกดูว่า evasion เนี่ยแปลว่าอะไรนะครับ พอไปดูในดิกปุ๊บ ได้ความหมายมาก็คือการหลบหลีกนั่นเองนะครับ หลายๆคนก็เข้าใจว่าค่านี้เนี่ยมันคือค่าการหลบหลีกนะ ทีนี้เนี่ยไปเจออีกคำหนึ่งครับ ก็คือคำว่า dodge นั่นเองนะครับ ความสามารถในการ dodge เนี่ยจะได้มาจากสกิลบางสกิลหรือว่าของ unique บางประเภทนั่นเองนะครับ พอคนไปเจอคำนี้ครับ ไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรอีกแล้ว ลองไปเปิดดิกดูนะครับคำว่า dodge นะครับ ในดิกเนี่ยเขียนว่าแปลว่าการหลบหลีกเหมือนกันครับ หลายๆคนงงนะครับทำไมมี evasion กับ dodge นะครับ แล้วอะไรคือการหลบหลีกจริงๆของตัวละครเรากันล่ะนะครับ หลายคนเข้าใจว่าอ้าวมันแปลว่าการหลบหลีกเหมือนกันนะครับ มันก็น่าจะเอาโอกาสในการหลบหลีกมารวมกันหรือเปล่านะครับ จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่นะครับ สิ่งที่ต้องระวังอย่างหนึ่งในเกม Path of Exile นะครับ ก็คือ กลไกการทำงานของความสามารถแต่ละอันนะครับ ที่ชื่อไม่เหมือนกันจะต่างกันนะครับผม ถ้าชื่อมันไม่เหมือนกันเนี่ย ถึงแม้ความหมายมันจะเหมือนกันเนี่ย มันก็จะต่างกันครับ เช่นเดียวกันกับในกรณีนี้นะครับคำว่า evasion เนี่ยกับคำว่า dodge เนี่ยแปลว่าหลบหลีกทั้งคู่ แต่ว่ากลไกการทำงานเนี่ยมันต่างกันครับ ทีนี้เนี่ย ในคลิปนี้เนี่ยผมจะอธิบายเกี่ยวกับ evasion แบบเจาะลึกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในความหมายในความสามารถของ dodge ในกลไกการทำงานของ dodge เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไว้ในคราวหน้านะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ใช้คำว่าการหลบหลีก ความหลบหลีกนะครับ หรือว่าความสามารถในการหลบหลีกนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะไปงงไงนะครับ ถ้าใช้คำว่าหลบหลีกเนี่ยใช้คำภาษาไทยเนี่ย มันจะไปงงระหว่าง evasion กับ dodge นะครับ ในคลิปนี้ผมจะใช้เป็นคำว่า evade หรือว่า evasion สองคำนี้เท่านั้นนะครับ อะไรคือการที่ตัวละครของเราเนี่ยจะ evade ได้นะครับ มัน evade อะไรนะครับผม ตัวละครของเราเนี่ย เวลาโดน monster โจมตีเนี่ย ค่า evasion มันจะทำงานนะครับ ก็ต่อเมื่อ การโจมตีของ monster เนี่ย มันเป็นประเภท physical หรือว่าเป็นประเภทกายภาพนะครับ หรือก็คือการโจมตีปกตินั่นแหละฮะ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีแบบ ใกล้นะครับแบบ melee นะครับ หรือว่าจะเป็นการโจมตีแบบไกลนะครับแบบ range นะครับ ใครมาตีเราเอามือฟาดแบบซอมบี้ เอาปากจิกแบบนก เอาขวานฟันแบบกระดูกถือขวาน หรือว่าจะเป็นกระดูกยิงธนูมานะครับ อะไรที่มันดูเป็นกายภาพอะนะครับ นั่นแหละครับ เราจะใช้ evasion ในการคิดเพื่อที่จะมีโอกาสในการ evade damage ที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวเราได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น monster นะครับที่มันไล่เวทใส่เรานะครับ ไล่บอลไฟใส่เรา ไล่อะไรก็ตามนะครับ ที่มันเป็นเวทมนต์นะฮะ เราจะไม่สามารถหลบได้นะครับ หลายๆคนสงสัยว่าเอ้ยทำไมผมมีค่า evasion ตั้งเยอะทำไมผมไม่สามารถ evade ผมไม่สามารถหลบ damage จากเวทได้นะครับ นั่นแหละฮะ เพื่อไขข้อข้องใจ evasion เนี่ย เอาไว้ใช้กับ damage ประเภทกายภาพหรือประเภท physical เท่านั้นนะครับผม ทีนี้มาพูดถึงกลไกการทำงานของ evasion กันดีกว่านะครับ ถึงแม้ว่าบรรทัดที่ 2 เนี่ย มันจะมีเขียนอยู่ตรงนี้นะครับ ว่าบรรทัดใต้ evasion rating เนี่ยนะครับ มันจะมีเขียนอยู่ว่า estimate chance to evade attacks นะครับ แล้วก็เขียนเป็นตัวเลขว่า 16%หรือแปลเป็นไทยก็คือโอกาสที่เราจะ evade การโจมตีของ monster เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 16%นะครับ ถึงแม้ตรงนี้จะมีเขียนอยู่ว่าโอกาสเนี่ยมันอยู่ที่ 16%แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับดวงนะครับผม 100%นะครับ การที่เราจะ evade การโจมตีของ monster เนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับดวงซะทีเดียวนะครับ มันขึ้นอยู่กับดวงส่วนหนึ่ง และอีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราสามารถคำนวณได้ว่าเราจะโดน damage หรือเปล่า หรือเราจะ evade มันนะครับผม อธิบายถึงกลไกการทำงานเลยดีกว่า ทุกคนจะได้เข้าใจว่าที่ผมพูดเนี่ยคืออะไรนะครับ การทำงานของ evasion เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ฮะ ทุกๆ ครั้งนะครับ ที่เราเปิดเกมมา เราเริ่มเข้าเกมนะครับ ไปเจอ monster นะครับ พอเราโดน monster ตีครั้งแรกนะครับผม ระบบจะทำการสุ่มตัวเลขขึ้นมาครับ ตั้งแต่ 0 ถึง 99 นะครับ พอระบบสุ่มตัวเลขขึ้นมาตัวหนึ่งแล้วเนี่ย มันก็จะดูว่าตอนเราโดนโจมตีเนี่ย เรามี evasion rating อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ evasion rating ของเรามันเปลี่ยนแปลงได้นะฮะ เพราะว่ามันมียาบางชนิดที่เมื่อกดแล้วเนี่ย มันจะเพิ่ม evasion rating ให้กับเราใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะเช็คตอนที่เราโดนโจมตีนั่นแหละฮะ พอเราโดนโจมตีปุ๊บ ระบบเช็คว่าตอนนั้น evasion rating เราเป็นเท่าไหร่ พอระบบได้ evasion rating ของเราไปปุ๊บ ระบบจะไปเช็คครับว่า monster ที่มาตีเราเนี่ย มีค่า accuracy rating อยู่ที่เท่าไหร่ อ่ะ มีศัพท์คำใหม่แล้ว อะไรคือ accuracy rating accuracy rating ก็คือความแม่นยำของ monster นั่นเอง ว่า monster เนี่ย มันมีความแม่นแค่ไหนนะครับ มันจะตีโดนเราหรือเปล่า นั่นแหละฮะ ระบบจะไปดูตัวเลข 2 ตัวนี้ครับ ดู evasion rating ของเรา ดู accuracy rating ของ monster ที่มาตีเรา นะครับ พอระบบได้ 2 ตัวเลขนี้มา ระบบจะนำ2ตัวเลขนี้มาเข้าสมการครับ มันจะมีสมการของมันอยู่ ซึ่งมันอาจจะค่อนข้างซับซ้อน และผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องรู้ลึกขนาดนั้นนะครับผม พอเข้าสมการปุ๊บระบบจะคำนวณได้ตัวเลขออกมาตัวเลขหนึ่งโดยที่สมการนี้เนี่ยจะถูกตั้งไว้ว่า ตัวเลขที่ออกมาเนี่ยจะไม่สามารถต่ำกว่า 5 แล้วก็จะไม่สามารถเกิน 95 ได้นั่นเองครับ ซึ่งถ้าเรามีค่า evasion rating มากกว่า ค่า accuracy rating ของ monster อยู่เยอะนะครับ ตัวเลขที่ได้ออกมาเนี่ยจะน้อยนะครับ แต่ถ้าเรามีค่า evasion rating ของเราเนี่ยอยู่น้อย แล้ว monster เนี่ยมีค่า accuracy rating อยู่เยอะก็คือ monster ตีแม่นนั่นเองนะฮะ ไอตัวเลขที่คำนวณออกมาจากสูตรนะครับที่อยู่ในระบบเนี่ยมันก็จะเยอะนะครับ อย่างที่บอกมันจะเยอะแต่มันจะไม่เกิน 95 นะครับ ทีนี้พอได้ตัวเลขมาแล้วเนี่ย จะเอาตัวเลขที่คำนวณได้เนี่ยไปบวกกับตัวเลขอันแรกที่ผมได้บอกว่าระบบมันจะทำการสุ่มขึ้นมานะครับ อธิบายมาถึงตรงนี้เนี่ยทุกคนอาจจะงง มึงพูดอะไรของมึงออกมา กูไม่เข้าใจเลยแม้แต่คำเดียวที่มึงพูดนะครับ ไม่เป็นไร ผมคิดว่าเดี๋ยวผมสมมุติตัวเลขขึ้นมา ทุกคนน่าจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่างที่ผมบอก ผมเข้าเกมมาปุ๊บ ผมเดินหาของดูดิว่าตอนนี้มีอะไรตกอยู่ที่พื้นบ้าง อยู่ๆก็มีซอมบี้ตัวหนึ่งเดินมาตีผมปะ ไอตอนที่ซอมบี้ตัวนี้ตีผมครั้งแรก ปุ๊บ ระบบเนี่ยจะทำการสุ่มตัวเลขขึ้นมาครับ ปึ้ง สมมุติให้เป็น 50 นะครับผม พอระบบสุ่มตัวเลขแล้วระบบทำอะไรครับ ที่ผมบอกตะกี้ก็คือ ระบบจะดูครับ ว่าตอนนั้นที่ผมโดนโจมตีเนี่ย ผมมีค่า evasion rating อยู่ที่เท่าไหร่ และระบบจะทำการดูว่าตอนนั้นเนี่ย monster ที่ตีเราเนี่ยมีค่า accuracy rating อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ พอได้2ตัวเลขนี้มาปุ๊บทำไงฮะ ระบบเอาไปใส่สูตรนะครับ เอาไปคำนวณปุ๊บปุ๊บปุ๊บได้ตัวเลขออกมาตัวเลขหนึ่งนะครับ สมมติให้ตัวเลขนั้นคือ 5 ระบบจะเอาไอ้ตัวเลขที่คำนวณได้เนี่ยไปบวกกับอันแรกที่สมมุติขึ้นมาที่สุ่มขึ้นมาจาก0ถึง99 นะครับ ผมสมมุติให้เป็น 50 ใช่ไหมบวกกันเป็น 55 นะครับ ทีนี้พอบวกกันได้เท่าไหร่ปุ๊บ ระบบก็จะเช็ค ถ้าไอ้ตัวเลขนั้นเนี่ยมันไม่เกิน 100 นะครับ หมายความว่าตัวละครของผมเนี่ยจะหลบการโจมตี อันนั้นได้นะครับ ซึ่งที่ผมสมมุติคือ 50 กับ 55 บวกกัน เอ้ยไม่ใช่ 50 กับ 5 บวกกันเป็น 55 ใช่ไหมฮะ นี่คือ 55 นี่ไม่ใช่ 10 นี่ 55 หลายๆคนอาจจะงง หรือหลายๆคนอาจจะบอกว่าจริงๆอะกูไม่งงแต่มึงพูดเนี่ยกูงงเลยนะครับ เอาเป็นว่ามันเป็น 55 แล้ว 55 มาถึง 100ไหมฮะ ไม่ถึง 100 ก็คือผมหลบได้นั่นเองครับ ทีนี้พอ monster ตัวนั้น หรือว่าไอ้ซอมบี้ตัวนี้มาตีผมอีกทีโป๊ะ มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ ระบบจะไม่สุ่มตัวเลขออกมาแล้วฮะ เพราะว่าตัวเลขเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับ ตัวเลขที่มีอยู่คือ 55 และคราวนี้ เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยเป็น 50บวก5ใช่ไหมฮะ พอระบบมีตัวเลขแรกอยู่แล้ว 55 อย่างที่ 2 ที่ระบบทำคือระบบดูว่า evasion rating ของผมเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ accuracy rating ของ monster ที่มาตีผมเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ ระบบก็เอา 2 ค่าเนี่ยไปคำนวณนะครับ ทีนี้ถ้า evasion rating ของผมมันไม่เปลี่ยนแปลงก็คือผมไม่ได้กดยานะครับผม แล้วก็ accuracy rating หรือว่าค่าความแม่นยำของ monster เนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับผม หมายความว่าเอามาใส่สูตรเนี่ยตัวเลขที่ได้ออกมาเนี่ยก็ต้องเป็นตัวเลขเดิมถูกไหมฮะ ตัวเลขเดิมที่สมมติตะกี้คือ 5 นั่นเองนะครับ ก็เอา 5 เนี่ยไปบวกกับไอ้ตัวเลขก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งก็คือ 55 นะครับ บวกกันได้เป็น 60 60 เนี่ยถึง 100ยังฮะ ยังไม่ถึง 100 นะครับ ผมก็จะไม่โดนโจมตี นั่นเองนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ พอเป็น 60 ปุ๊บ monster ตีครั้งที่ 3 คำนวณดูอีกทีนะครับ evasion rating ผมก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นหรือลดลง accuracy ของ monster ก็ยังเท่าเดิม เพราะฉะนั้นตัวเลขที่ได้ออกมา มันก็เท่าเดิมนะครับ ก็คือ 5 เอา 5 ไปบวก 60 เป็น 65 มันก็ยังไม่ถึง 100 นะครับ ผมก็จะไม่โดนโจมตี เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนในที่สุด monster ตีป้าง เอา 5 ไปบวก ตัวเลขที่ได้เกิน 100 เป็นยังไงฮะ ผมเนี่ยจะโดนโจมตีนะครับ แล้วเลือดผมก็จะลด ตัวเลขที่ได้ออกมาเป็น 100 แล้วเกิดอะไรขึ้นกับตัวเลขนั้น ตัวเลขนั้นจะถูกลบด้วย 100 ครับ 100 ลบ 100 เหลือ 0 นะครับ พอเหลือ 0 เนี่ย ไอการโจมตีครั้งต่อไปเนี่ย มันก็จะเอา 5 มาบวก 0 นะครับ กลายเป็น 5 พอเป็น 5 ปุ๊บ ยังไม่ถึง 100 ผมก็จะหลบการโจมตีอันนั้นได้นะครับทำอย่างนี้ซ้ำๆไปเรื่อยๆครับ จนกว่า ตัวเลขนั้นเนี่ยจะกลายเป็น 100 อีกครั้ง แล้วผมถึงจะโดนโจมตีอีกครั้ง เลือดผมถึงจะลดอีกครั้ง นั่นเองฮะ อันนี้เนี่ยคือการทำงานของ evasion rating นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นผมถึงได้บอกว่ามันไม่ใช่ขึ้นอยู่กับดวงซะทีเดียว มันจะขึ้นอยู่กับดวงแค่การโจมตีครั้งแรกสุดที่เราโดนโจมตีนั่นเองนะครับ ก็คือไอตอนแรกเนี่ย เราไม่รู้ว่าตัวเลข0ถึง99 มันจะสุ่มขึ้นมาเป็นเท่าไหร่ สมมุติว่าสุ่มขึ้นมาเป็น 0 แล้ว ผมมี evasion rating เยอะมาก monster มี accuracy rating น้อยนะครับ อย่างที่ผมบอกยิ่ง evasion rating ของเราเยอะกว่า accuracy rating ของ monster มากเท่าไหร่เนี่ย ตัวเลขที่ได้หลังจากการคำนวณเนี่ยมันก็จะยิ่งน้อย แต่มันจะไม่ต่ำกว่า 5 สมมุติว่าเราหลบเรา evasion rating เยอะมากเลย คำนวณออกมาได้ 5 ไอตอนแรกที่ monster ตีเนี่ย ระบบมันสุ่มออกมาเป็นตัวเลข0นะครับ เราโชคดีไง เท่ากับว่า monster ตัวนั้นเนี่ยก็จะ ตีไม่โดน เราก็จะเอา 5 เนี่ยไปบวกกับ 0ทำอย่างนี้ไปเรื่อยตามที่ผมอธิบายนะฮะ แต่ถ้าสมมุติว่าครั้งแรกเนี่ย เราโดนโจมตีแล้วระบบมันสุ่มเป็น 99 ถึงแม้ว่า evasion rating ของเราจะเยอะนะครับ ถึงแม้ว่า accuracy rating ของ monster จะน้อยนะครับ ระบบคำนวณตัวเลขออกมาได้ 5 เนี่ย พอเอา 5 ไปบวกกับ 99 แล้วเป็นไงฮะ เป็น 104 พอเป็น 104 มันเกิน 100 แล้วนะครับ ระบบก็จะ สั่งการว่า monster ตัวนี้ตีโดนเรานะ และไอตัวเลขอันนั้นน่ะก็จะถูกลบด้วย 100 นะครับผม กลายเป็น 4 นะวน loop อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เนี่ย ถ้าผมไม่โดน monster ตัวนี้โจมตีครบ 6 วินะครับ ไอตัวเลขนะครับที่เอามาบวกอยู่เสมอเนี่ย มันจะถูกลบออกไปครับ แล้วหลังจากนั้นพอเกิน 6 วิปุ๊บโดน monster โจมตีใหม่ ระบบจะสุ่มตัวเลข0ถึง99 ใหม่นะครับไอตัวเลขอันเนี้ยเรียกว่า entropy นั่นเองนะครับ ระบบจะทำการสุ่ม entropy ขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะบอกอะไรเราได้บ้าง หลังจากที่เรารู้ถึงกลไกการทำงานของ evasion rating แล้วนะครับ มันจะบอกได้ว่าถ้าเราโดน monster ตีอยู่ตลอดนะครับ คือ ทุกครั้งที่โดนโจมตีเนี่ยไม่เคยห่างกันเกิน 6 วิเลยเท่ากับว่า entropy ของเราเนี่ยจะไม่โดนระบบลบออกไปนึกออกไหมฮะ แล้วมันก็จะโดนบวกเพิ่มเข้ามาอย่างสม่ำเสมอ เพราะว่าโดน monster โจมตีนะครับ ภายในไม่กี่ครั้งเนี่ย ก่อนที่จะถึง100เนี่ย เราก็จะหลบได้ แต่พอถึง100เมื่อไหร่ เราก็จะหลบไม่ได้นะครับ แล้วมันจะไม่ใช่การสุ่ม มันจะเป็นเหมือนทุกๆกี่ครั้งเราจะโดนโจมตีนะครับ ผมคิดว่าตั้งแต่เปิดคลิปมา ผมให้ซอมบี้ตัวนี้เนี่ยยืนตีผมอยู่เนี่ย ทุกคนคงจะสังเกตได้แล้วนะครับ ว่าที่ไอซอมบี้ตัวนี้ที่มันตีเนี่ย มันจะตีผม ทุกๆ2ครั้งหรือ3ครั้ง มันจะตีโดนนะครับ เรามานับกันเลยดีกว่า เนี่ยครับมันตีวืดไป1ครั้งแล้ว ตีวืดไป2ครั้ง ตีวืด3ครั้ง ตีโดน มีเสียงปึกตีโดน เลือดผมลด นะครับ เดี๋ยวเอามาไปชี้ที่เลือดวืด1ครั้ง วืด2ครั้ง โดนนะครับ วืด1ครั้ง วืด2ครั้ง โดน เห็นไหมฮะ วืด1ครั้ง วืด2ครั้ง โดน เนี่ยครับ คือทุกๆครั้งเนี่ย มันจะตีผมวืดก่อน2ครั้งครับ หรือ3ครั้งนะครับ เนี่ยเราก็จะโดน เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยครับ โอกาสที่ผมจะหลบการโจมตีของซอมบี้ตัวนี้เนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับดวงนะครับ แต่ว่ามันเป็นตัวเลขที่ตายตัวแน่นอนนะครับ ว่าผมจะหลบได้2ครั้งหรือ3ครั้ง ก่อนที่จะตีโดน เพราะฉะนั้นผมจะไม่มีวันตายเลยนะครับ ยังไงยังไงก็ตาม ผมจะไม่มีวันตาย แล้วผมจะไม่มีวันโดนซอมบี้ตัวเนี้ย ตีโดนติดกัน2ครั้งติดอ่ะ มันไม่มีทางนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกด้วยกลไกการทำงานแบบ entropy นะครับ ทำให้ evasion rating เนี่ย มันไม่ใช่ ค่าที่ขึ้นอยู่กับดวงอย่างเดียวนะครับ ซึ่ง เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ย เวลาเราเล่นตัวละคร ที่เน้นไปทางค่า evasion rating เนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ย มีวิธีการเล่นที่เปลี่ยนแปลงไปฮะ อย่างแรกเลยคือ อย่างที่บอก ถ้าเราไม่ได้โดน monster โจมตีเกิน 6 วินะครับ ค่า entropy ของเราเนี่ย มันจะถูกลบออกไป แล้วเมื่อ monster มาตีเราครั้งใหม่นะครับ ค่า entropy ของเราก็จะถูกสุ่มขึ้นมา เพราะฉะนั้นทุกๆ ครั้งที่เราโดนโจมตีเป็นครั้งแรกนะครับ ภายในระยะเวลา 6 วิเนี่ย หมายความว่าทุกครั้งเนี่ย คือ โอกาส ขึ้นอยู่กับดวงล้วนๆนะครับว่าเราจะหลบการโจมตีได้หรือเปล่า แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราโดนโจมตีครั้งแรก แล้วครั้งที่2เนี่ยตามมาภายใน 6 วิก็คือยังไม่เกิน 6 วิ entropy ของเรายังไม่โดนลบไปเนี่ย มันก็จะไม่ได้ขึ้นอยู่กับดวงแล้วนะครับ มันจะขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยมีค่า evasion rating เยอะแค่ไหนแล้ว แล้วก็ monster เนี่ยมีค่า accuracy rating มากน้อยแค่ไหนแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันช่วยในเรื่องของการที่ เวลาที่เราโดน monster รุม สมมุติว่าผมโดนซอมบี้ตัวเนี้ย แบบเนี้ย3ตัวรุมนะครับ ซอมบี้เนี่ย accuracy มันก็จะเท่ากันนะครับ เพราะว่ามันเป็น monster ประเภทเดียวกัน มันเลเวลเท่ากันนะฮะ มันก็จะทำให้ ทุกๆ ครั้งที่ซอมบี้3ตัวตีผมนะครับ มันจะมี 1 ตัวตีโดน และอีก 2 ตัวหลบได้นะครับ จะเป็นอย่างนี้เสมอ จะไม่มีทางที่ผมจะโดน monster จะไม่มีทางที่ผมจะโดนซอมบี้2ตัวตีโดนพร้อมกันแล้วก็หลบได้ 1 ตัว หรือว่าจะไม่มีทางที่ผมเนี่ยจะหลบซอมบี้ได้ทั้ง3ตัวพร้อมกันนะครับ แล้วก็จะไม่มีทางที่ผมจะโดนซอมบี้ตีพร้อมกัน 3 ตัวนะครับผม พอเราเข้าใจกลไกการทำงานของค่า evasion rating เนี่ย เราก็จะรู้แล้วว่าเกมเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ เราจะสามารถบริหารได้ว่าเราจะต้องเล่นยังไงนะครับ ถึงจะมีประสิทธิภาพมากที่สุด เราถึงจะไม่ตายนั่นเองนะฮะ ทีนี้เนี่ย ประเด็นก็คือ monster ที่เป็นคนละประเภทกัน ก็จะมีค่า accuracy rating อยู่ไม่เท่ากันนั่นเองนะครับ monster บางประเภทมีค่า accuracy rating หรือว่าค่าความแม่นยำอยู่สูงนะครับ monster บางประเภทเนี่ยมีค่าความแม่นยำอยู่น้อยนะครับ ทีนี้เนี่ย พอเราโดน monster หลาย ๆ ประเภทมารุมเข้า ส่วนใหญ่ monster ที่จะตีโดนเราก็คือ monster ที่มันมีค่าความแม่นยำอยู่มากนั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็สมเหตุสมผลใช่ไหม monster ที่มีค่าความแม่นยำมากเนี่ยมันก็ควรจะมีโอกาสที่จะตีโดนเราอยู่เยอะอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตามระบบ entropy เนี่ยมันก็ยิ่ง ทำให้เรามั่นใจได้ว่า monster ที่มีค่าความแม่นยำมากเนี่ยมันจะตีโดนเรามากขึ้นไปอีกนะครับ แต่ประเด็นก็คือเราไม่รู้ว่า accuracy ของ monster แต่ละตัวเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับผมในวิกิเนี่ยผมไม่ชัวร์ว่ามันมีโชว์อยู่หรือเปล่านะครับ แต่ว่าอาจจะมีคนบางคนที่เขาพยายามคำนวณออกมา เพราะว่ามันมีสูตรอยู่นะครับ แล้วมันมีสูตรอยู่แล้วคุณจะรู้ได้ว่า evasion rating ของคุณเนี่ยเป็นเท่าไหร่ คุณก็สามารถใช้สูตรเนี่ยคำนวณค่า accuracy ของ monster ออกมาคร่าวๆได้นะฮะ อันนี้คืออย่างหนึ่งที่ต้องคำนึงถึงนะฮะ ทีนี้เนี่ย ถ้าบางคนเห็นคลิปนี้แล้ว อยากจะลองไปทดสอบดูเองว่า เอ้ย ที่ผมพูดมามันจริงหรือเปล่า ไปลาก monster มาให้ monster มาตีนะครับทำไมมันไม่เป็นแบบผมเลยทำไมบางครั้งเนี่ย หลบการโจมตีได้เป็น10 10ครั้ง ถึงจะโดนโจมตี1ที บางครั้งเนี่ยหลบการโจมตีได้แค่4-5ทีก็โดนโจมตีแล้วนะครับ มันจะเกิดขึ้นเพราะนี่ครับ ไอ้นี่เลยฮะ ไอ้นี่คืออะไรครับ ไอ้นี่คือโล่ โล่เนี่ยมันจะมีโอกาสในการบล็อก เห็นไหมครับบรรทัดที่ 2 ของโล่เนี่ยเขียนว่า chance to block แล้วก็เขียนว่า 23% นั่นเองนะครับ มันจะมีโอกาสที่เราจะบล็อกนะครับ การบล็อกเนี่ยเป็นคล้ายๆ evasion นะครับ คือเป็นการหลบ damage เช่นกันนะครับ ทุกครั้งที่เราบล็อกเนี่ยเราก็จะไม่โดน damage เช่นกันนะครับ ซึ่งการบล็อกเนี่ย มันจะคิดหลังจากที่เราโดนโจมตีแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยผมถอดโล่ออกมา เพื่อให้ทุกคนเห็นว่าผมไม่มีโอกาสในการบล็อกนะ อันนี้คือ evasion rating ล้วนๆนะครับ หลบได้ก็คือหลบได้ หลบไม่ได้ก็คือหลบไม่ได้นะครับ ทีนี้ผมใส่โล่เข้าไปเนี่ย นี่โดนตีใช่ไหมฮะ วืดหนึ่งที วืดสองที ทีที่สามเนี่ยจะโดนแล้วครับ แสดงว่าบล็อกไม่ได้ วืดหนึ่งที วืดสองที ทีที่สามโดนแล้ว แต่ว่าไม่โดน ทีที่สี่โดนไหมโดน โดน มันจะสองทีไม่ก็สามที เดี๋ยวเราดูอีกจนกว่ามันจะบล็อกได้นะฮะ ครั้งนี้ต้องโดนแล้วฮะ เห็นไหมฮะว่ามันไม่โดน เพราะว่าจริงๆแล้ว เราบล็อกครับ ตัวละครของเราเนี่ยใส่โล่แล้วเราบล็อกนะครับ เพียงแต่ว่า เกมเนี่ยมันไม่มีแอนิเมชันในการบล็อกนะครับผม เราก็เลยสังเกตยากว่า เอ้ยทำไมอยู่ๆหลบได้มากกว่าปกตินะครับ ทั้งที่จริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ครับ มันคือการบล็อกนั่นเองฮะ อันนี้เนี่ยก็คือเรื่องที่สำคัญนะครับ ถ้าใครจะไปลองแล้วงงว่าทำไมถึงหลบได้มากกว่าปกตินะครับ อย่างสุดท้ายที่อยากจะพูดถึงนะครับ เป็นเรื่องที่สำคัญเช่นกันนะครับ ก็คือเรื่องของ critical strike นั่นเองนะครับ monster เนี่ยก็มีโอกาสในการตีติด cri เหมือนกันนะครับผม เหมือนกับคนเรานั่นแหละฮะ ตัวละครปกตินั่นแหละฮะ เพียงแต่ว่าโอกาสเนี่ยมันอาจจะน้อยนะครับ แต่ประเด็นก็คือมันก็ยังมีผลนะครับ คุณสังเกตเห็นได้ว่าทุกครั้งเนี่ยซอมบี้จะตีวืด2ครั้งถึง3ครั้งใช่ไหมฮะ ถึงจะโดนตีนะครับสำหรับตัวผม ถ้าสมมุติว่าไอ้ครั้งที่ ซอมบี้มันตีแล้วมันโดนพอดีนะครับ แล้วมันเกิดติด critical strike มันจะเป็นยังไงล่ะนะครับ ไอ้ครั้งนั้นเนี่ยมันจะถูกนำมาคำนวณใหม่ครับ โดยการคำนวณเนี่ยจะเป็น แบบดวงล้วนๆแล้วนะครับ เนี่ยสมมติตีวืดไป2ครั้ง ครั้งที่3เนี่ยตีโดน สมมุติว่าครั้งตะกี้นะครับ monster ตีติด cri นะครับ ระบบเนี่ยจะทำการดูว่า monster เนี่ยจะมีโอกาสตีโดนเรากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วระบบเนี่ยจะทำการสุ่มอีกครั้ง สมมุติว่า monster มีโอกาสตีโดนเรา 30% นะครับ อันนี้เป็นตัวเลขสมมุติ และไอ้ครั้งที่ตีโดนเนี่ยมันติด cri พอดีนะครับ ระบบจะสุ่มตัวเลขตั้งแต่ 0 ถึง 99 อีกครั้งนะครับ ถ้า0ถึง30เนี่ยหมายความว่าครั้งนั้นเนี่ย damage ที่เราโดนเนี่ยจะเป็น critical แต่ถ้าเป็น 31ถึง99เนี่ยหมายความว่าครั้งนั้นเนี่ยเราจะสามารถหลบ critical ได้นะครับถ้าเราหลบ critical ได้เนี่ย damage ที่โดนเนี่ยมันจะเป็นแบบปกตินะครับแต่ว่าถ้าเราหลบ critical ไม่ได้เนี่ย damage ที่โดนเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ critical แล้วการโจมตีเนี่ยมันจะไม่เป็นเสียงปึกนะครับมันจะเป็นเสียงดังๆขึ้นมาอีกแล้วหน้าจอมันจะสั่นเล็กน้อยเหมือนเวลาเราตีติด cri นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับผม ซึ่ง critical เนี่ยสำคัญ เพราะว่าถ้า monster ตีติด critical เนี่ยเราจะมีโอกาสโดน stun มากขึ้น แล้วถ้า monster โจมตีเป็นธาตุด้วยนะครับ อย่างงนะครับ การโจมตีเป็นธาตุเนี่ย มันไม่ได้เป็นการโจมตีแบบเวทอย่างเดียวนะครับ การโจมตีแบบปกติก็สามารถโจมตีเป็นธาตุได้ ในกรณีที่ monster บางตัวเนี่ยมีออร่านะครับผม สมมุติว่าโจมตีเป็นธาตุไฟ แล้วเขาตีติด cri เนี่ย มันก็จะทำให้ตัวเราเนี่ยโดนไฟไหม้ได้ หรือว่าเขาโจมตีเป็นธาตุน้ำแข็ง แล้วตีติด cri นะครับ มันก็จะทำให้ตัวเราเนี่ยโดนแช่แข็งได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความสามารถในการหลบหลีกเนี่ยยังจะช่วยในเรื่องของการหลบ damage ประเภท critical ได้อีกด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะครับที่ต้องคำนึงถึงเวลาที่คุณจะเลือกว่าคุณอยากจะเล่นสาย Armor หรือว่าคุณอยากจะเล่นสาย evasion หรือว่าคุณอยากจะเล่นสาย Energy Shield ดีนะครับผมก็วันนี้เนี่ยพูดมาซะนานเลยนะครับ เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของ evasion rating ล้วนๆเลยนะฮะ ใครที่ยังสงสัยไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ตกลงตรงไหนนะครับ ผมไม่ได้อธิบายตรงไหนไป สมมุติว่าคุณรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกัน แล้วคุณรู้สึกว่าเอ้ยผมยังไม่ได้อธิบายถึงเรื่องนี้ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับ แชร์ความรู้กับเพื่อนๆนะฮะ เกมนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับความรู้ล้วนๆเลยนะครับ เรารู้อะไรเราไม่รู้อะไรเนี่ย มันเป็นเรื่องของความเป็นความตายได้เลยนะฮะ ในแบบ softcore เนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นแบบ hardcore เนี่ยตัวละครคุณตายได้ครั้งเดียวเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่ มันควรค่าแก่การเรียนรู้นะครับผมทุกๆอย่างเลยอะไรใหม่ๆเนี่ยควรค่าแก่การเรียนรู้หมดสำหรับเกมนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็คงจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ